คนละพวงลูกจิ๋วเลยเนี่ยของพี่กัน จิ๋วเดียวเลยของน้องรักอ่ะ
จิ๋วเจ้
อะจิ๋วเดียวเลยต้องล้างก่อนนะคะ ไปเดี๋ยวเราเอาไปล้างก่อนเนาะ
ไปล้างในห้องน้ำแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำ
ไป โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่ฮักตี้ใจนะเจ้า ทางไปวัดปากผังนออำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นร้านเปิดใหม่
ไป กินกาแฟ มันคือร้านคาเฟ่
อ๋อ เป็นร้านคาเฟ่ เด็กกินกาแฟยังไม่ได้นะคะ ตอนนี้คุณพ่อหิวกาแฟ เราเลยจะลองมาลิ้มรสกาแฟที่ร้านนี้ก่อนว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ บรรยากาศค่อนข้างจะดีนะคะ
เด็กเด็กเด็กกินโกโก้
อ๋อ เด็กๆจะกินโกโก้ใช่ไหมคะ แล้วน้องรักอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่
น้องรักอยู่ไหนเนี่ย อ่ะ
อยากกินโน
น้องรักอยากกินโกโก้ โอเค งั้นตามกันไปเลยนะคะ อ้าว ไป อ้าว บรรยากาศร่มรื่นมากเลยเด็กๆ ค่อยๆลงนะคะ เป็นทางลงนะคะ ลงได้ไหม โอ้ น้องเดินมาเองเลย อุ้ย น้องกระต่ายเยอะแยะเลยเห็นปะ โอ้ ไปดูสิ นี่ไงมีชิงช้าอย่างที่น้องบอกด้วย
อยากเล่นชิงช้าไหมเหรอ
อยากไปไหน น้องดาวไอ้สัตว์ไม่ไม่
<laughs> อ่า ไปไปสั่ง ไปสั่งอะอะไรก่อนเนาะ อ้าว
เราเลือกไปเลยค่ะ
ไป พี่กันจะเอาอะไรเอ่ย อุ้ย เมนูมีไก่ทอดสมุนไพร อุ้ย ยำผลไม้ องุ่นสดจากไร่ ปีกไก่ทอดน้ำปลาชีสบอลด้วย สนใจอะไร ชีสบอล อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ไง นี่ไง มีเมนูนี่ไงคะ มีไก่ มีเกี๊ยวซ่า มีปีกไก่ทอด มีเฟรนช์ฟรายด้วย
หนูอยากกิน
อ่ะ ป่ะ เราไปสั่งกันก่อนเถอะ อ้าว มีเมนู เอาชีสบอล แล้วก็เฟรนช์ฟราย แล้วก็เอามอคค่าเย็นปกตินะคะ แล้วเด็กๆจะเอาอะไรคะ เอาโกโก้
โกโก้มอคค่ากับโกโก้นะคะ
ค่ะ มีคอนเฟลกด้วยเอาเปล่า คอนเฟลกเอาไหม มาแล้วน้องแล้ว อ้าว เอาอะไรไหม เอาอันเดียวก็พอมั้ง สองอันเลยเหรอ เท่าไหร่ลูก
เลย
<laughs> โอเค
ปีกไก่ปีกไก่ทอดน้ำปลา
อ๋อพ่อจะปีกไก่ด้วยใช่ไหม มันมีสมุนไพรกับทอดน้ำปลา
ทอดน้ำปลาเลย
มีแซลมอนเนี่ยนะ
ค่ะมีมันจะมีสองด้านนะคะกับข้าว
อ่า อ่าตอนนี้เราจะไปตามหาเด็กๆกันนะคะ ว่าเด็กๆอยู่ที่ไหนกันนะ อ่านี่เป็นบรรยากาศในร้านนะคะ เป็นร้านเปิดใหม่นะคะ โอ้ยมีน้ำตกด้วยสวยงาม มีที่สำหรับแคมปิ้งด้วย อ้าวเด็กๆอยู่ไหนนะมามีตามหาอุ้ยมีต้นคริสต์มาสจิ๋วด้วย อ้าวเจอเด็กๆแล้วกำลังเล่นหมาโยกเยกอยู่เลย เอ๊ะ ว้าวมีที่เล่นได้ด้วย ว้าว สนุกไหมคะ สนุกมากๆเลยค่ะไหนพี่กันอยู่ไหน พี่ละกันอยู่ไหน อ่ะแล้วเด็กๆจะนั่งตรงไหน ตรงนี้แดดแดดส่องอยู่ไหม มีน้ำตกอยู่ด้วย
ชมที่นั่ง อุ้ยเสียงก้าฟ้าตก
นี่บรรยากาศมีปลาปลายังตัวเล็กอยู่เลยลูกมีหลายสีด้วย นี่ไง แต่น้ำไม่ค่อยใสเท่าไหร่อู้หูวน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 เลย น่าจะใช้ระบบโซลาร์เซลล์เห็นไหม ใช่ไหมพอแดดมันหายไปน้ำตกก็หายไปเดี๋ยวถ้าแสงแดดมาน้ำตกก็จะมาละ น้ำมันขุ่น นี่อุ้ยบรรยากาศฟินมากมากนั่งชมบรรยากาศวิวทิวทัศน์ อะไรบ้างเอ
หนู่เจอสัตว์น้ำ
ย ไหน กันไม่เดินลงไปเลยจากเส้นนะคะ โอ้ นี่ วิวสวยๆ
คุณพ่อหนูกินไปแล้ว
ว้าว น้องรักอยู่ไหนนะ น้องรักอยู่ไหนนะ จ้าเอ๋ ปันรักอยู่ไหน แล้วพี่กันอยู่ไหน อ้าว จะไปแคมปิ้ง ไปทำไหมไปทำไว้ที่สวนปะ
ได้
ป้า ตอนนี้พี่กันร้อนเราไปอยู่ที่ห้องแอร์ดีกว่า หรือจะนั่งที่แคมปิ้ง
ปลาลุงปุ้งปุ้งปุ้ง
ไป อ๋อมีโซนข้างล่างด้วยเห็นไหม ข้างล่างเป็นตึกขาวๆ
ข้างล่างใบสีขาวๆมันมีมันมีตุ๊กตาสีชมพู
เห็นไหม อ้ามันมีข้างล่างด้วยเห็นไหม อ๋อ ข้างล่างก็กว้าง อุ้ย นี่ เห็นไหม เห็นไหม เห็น เห็นหัวใจสีชมพูข้างล่างไหม ว้าวป้า
เดี๋ยวลงไปถ่ายรูปข้างล่างตอนที่กินอาหาร
ได้ อ่ะไปกินอาหารเสร็จก่อนแล้ว เดี๋ยวเราค่อยเดินไปใหม่เนาะ โอเค
ตัว
มีกี่ตัว มีกระต่ายกี่ตัว
อืมโอเคโบอ่ะ
ไหน น้องชอบตัวไหนนะ
ตัวที่ใส่บัวแล้วก็กำลังจะกินองุ่นตัวนั้นอ่ะ
โอ้โห ชอบตัวที่อ้าปากงำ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 เลยเหรอ
ตอนนั้นอ่ะมันตัวนั้นมัน
ตอนนี้ได้ผลไม้จากสวนสดๆเลยเป็นองุ่นนะคะ จากไร่ฮักตี้ใจ นี่สดๆจากสวนเลยเป็นไง หวานปะ เหมือนบลูเบอร์รี่เลยอะคะ
เปรี้ยวๆเหมือนวิตามินที่
ชิมดูสิ อ้าว no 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 หยิบสิคะไม่ใช่คุกกี้บราวนี่
มันมันรสชาติเหมือน
<laughs> หยิบ หยิบทีละลูก
มันรสชาติเหมือนวิตามินซีที่เรากินก่อนนอนทุกครั้งอ่ะ
อ๋อ เหมือนใช่ไหม นะมาคุณแม่ คุณแม่ขอชิมลูกหนึ่ง เปรี้ยวปะ
มันรสชาติหอมมาก
หอมเนาะ มันไม่เปรี้ยวนิดนึง
แต่ว่ามันเปรี้ยวอ่ะ
มันเปรี้ยวนิดนึง เดี๋ยวเราลงไปดูที่สวนด้วยปะ สวนอยู่ใกล้ๆข้างล่างนี่ แต่เขาบอกมันใกล้จะหมดแล้วนะ เดี๋ยวเติมพลังแป๊บหนึ่งเนาะ อันนี้พี่กันสั่งอะไรมากินคะ
บอล
ชีสบอลกับ
แล้วก็แฟนฝา
เฟรนช์ฟรายตอนนี้รอก่อนนะคะ ตอนนี้พี่กันกินโกโก้กับคอนเฟลกรอก่อน นะคะ น้องรักก็ป่วนมากเลย
แล้วก็ ขาไก่
อืม แล้วก็ไก่ทอด เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
ปานะ
ปลาลักปลาลักกินอะไร
มันนะ มันนะ
ปลาลักกินอะไร
มันนะ
ปลาลักกินคอนเฟลก อืม ปลาลักไม่ชิมองุ่นหน่อยเหรอ อร่อยไหมคอนเฟลกอร่อยไหมคะ
มันเห็นอร่อยมาก
ไหน โอ้โหเฟรนช์ฟรายมาแล้ว จะเอาวางตรงไหน วางที่บอลเล็กหรือวางที่โต๊ะไหน
จะเอาวางที่โต๊ะ โต๊ะนี้
ของเด็กๆมาแล้ว มีชีสบอล อ่า ดูซิว่าจะชีสทะลักยืดไหมอ่ะ
ทะลักแล้ว
ไหนทะลักแล้ว โอ้ ชีสไหลเลย ชีสบอลพี่การ ร้อนเปล่า
ลองมันแห้ง
<laughs> อ้าว เมนูของเด็กๆ ห้ามมองเขาลงนะ ตัวอะไร ไปเดินเดินไปดูข้างล่างไป ไป คนละใบ นู่นนู่นนู่นมีนู่น เอาไว้ด้านหลังสิพี่กัน <laughs> เอาสีนั้นให้น้อง น้องจะเอาไปไหน อ่ะน้องเอาไหนเอาเลย พี่กันเอาใส่ให้น้องหน่อย พี่กันสวมให้น้องหน่อย ว้าวสวยจังเลย พี่กันทำให้ผมยาวสีขาวเหมือนกันสองพี่น้องเลยอะถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วย one two น้องรักโพสท่าด้วยเด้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  <laughs> ไปไปกันเถอะไปดู โอ้พี่กันนอนรอแล้ว <laughs> ขึ้นได้ไหมน้องรักขึ้นไหวไหม มองหาอะไร น่ะ no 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 พี่การ น้องรัก ขอพี่ดีๆสิคะลูก พี่การลูก หลับละเราเราทิ้งน้องหลับตรงนี้เนาะแล้วเรากลับบ้านแล้วเนาะ <laughs> พูดเล่นถ่ายรูปก่อนนั่งถ่ายก่อน
ทิ้งน้องหลับตรงนี้แหละ
ไม่ไปไปไล่องุ่นตรงไหนนะเดินไปทางนี้พี่กัน ไป เดินดีๆเดี๋ยวล้มนะ ตอนนี้เด็กๆอยู่ที่ ไร่องุ่นตอนนี้องุ่นใกล้จะหมดแล้วเดินเดินไป
เจอองุ่นพวงยักษ์
ไหนองุ่นพวงยักษ์ไหนดูสิ โอ้ มันเหี่ยวแล้วมันกิ่งมันหักแล้วเห็นไหม กิ่งมันหักแล้ว นู่นนู่นนู่น พวงพวงตรงนู้นนู่น นี่ไงนี่ไงพวงนี้พวงนี้ก็จะโตจะหมดแล้วนี่มันมันแตกหมดแล้วนี่เนี่ยเห็นไหม แตกหมดแล้วนู่นนี่นู่นนู่นอย่าไปจับเขา อ่านี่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  มีพวงจิ๋วอยู่ตรงนี้นี่ นี่ นี่ไง โอ้นี่ไงนี่สวยเลยนี่ นี่ งำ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 
พี่เจอพวงนี้
งำงำงำนั้นจะเก็บพวงไหน
ไม่ทันได้เหี่ยว พวงนี้เหี่ยวแล้ว ว้าย
อะไรคะ
หนู
ไหนหนอน อุ้ยมีน้องหนอนด้วยดูสิ ว้ายตัวสีอะไร ดูจุดดูตาอันนั้นมันตาหรือตัวอะไรมัน
เหมือนชิเมโจไดที่เรามีเลย
ว้า <laughs> เป็นตกตกใจตึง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  <laughs> กันว่าแล้วจักรจี้ คนละพวงลูกจิ๋วเลยเนี่ยของพี่กันจิ๋วเดียวเลยของน้องรักอ่ะ
หิวแก้ว
จิ๋วเดียวเลยต้องล้างก่อนนะคะ ป้าเดี๋ยวเราเอาไปล้างก่อนเนาะ
ล้างในห้องน้ำแล้วก็
โอเค ได้ละตอนนี้เด็กๆเก็บมาแล้วนั่งสีเขียวกินกันเลย นั่งได้ไหมคะพี่กันขยับให้น้องหน่อย
หนูอยาก
น้องมันเข่ามันไม่ถึงพี่กัน พี่กันนั่งนี่ก็ได้ลูก เก็บจากสวนเลยสดๆเลย เหมือนบลูเบอร์รี่เลยเนาะ อันนี้หวานไหมลูก
หวานค่ะ หวาน หวานอร่อย หวานอร่อย อันนี้ไม่ตกออกมาที่นี่เอง
อ่ามันจะเป็นสีม่วงใช่ไหมคะติดมือ พี่กันกินอร่อยเลย น้องไม่กินเหรอ
ไม่กินน้องเอาวาง ให้เราหมักได้หรือเปล่า
ได้ปะกลับแล้วเนาะ กลับบ้านกันแล้ว
ค่ะหนูจะ ช่วยนะคะ